อ่ะ
สีแดงเอา22ไหม
เท่าไหร่
ไหวเท่าไหร่
ราคาเฉยดูสองรอบอะ
<coughs> ที่หนึ่งพร้อมใบประกาศ
ทองไป7,000 กว่าเพื่อ48
คำว่ารักที่เอ่ยออกไป ฉันให้เธอเพียงเท่านั้น รักที่มีจะคงไว้ชั่วกาลตลอดไป จนนิรันดร์ ขอให้เธอเชื่อในความรัก ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป รักของเราอยู่ในลมหายใจไม่มีใครจะมาพรากมันไปได้เลย แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา
หวีอะ
มีอะไรมาต่อเนี่ย
ได้มาดูอีกดิ
อะไร
อะไรก็ได้
เอาอะไรอ่ะ
ในกระเป๋ามีอะไร
เนี่ย
ก็มีลงเม็ดเดียวอะไรที่เอามา
อุตส่าห์นั่งรอตั้งนาน
นี่กงทองงี้
นี่วัดพลังก่อน นี่ไม่ได้ถ่ายหน้านะ ถ่ายแขน วัดพลังหน่อย มีพลังครับ
อายงเลย
ไม่มีพลัง
เอาจนเจออ่ะกูอ่ะอยากรู้
ไม่มีเลยไม่มีพลัง
เอา
แผงแล้วมั้ง
ลององค์นี้หนุมานดิ
ไม่มีพลัง
มาต่อ
ไม่รู้
ไม่รู้